น้องลิงไซ FC
เอาโรนัลโดมาเป็นโค้ชนะ
โอเค เชิญผอ.ตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับตอนนี้เขาจัดทีมเพื่อละออนเรียบร้อยแล้วนะเป็นแมตช์กระชับมิตรต้องขอขอบคุณผอ.ดำผอ.ธีรพงศ์นะฮะโอ้วันนี้ ยกคือ G4 ได้บริหารจัดการทีมไว้เลยเพราะว่าวันนี้เรามาจามบอลกันนะ <laughs> ละออนมีทั้งหมดกี่คนครับที่ปามารวมนี้
อ๋อ12 คน
12 คนรุ่นอายุบ่เกิน12 ปี ครับ และนี่เป็นหนึ่งทีมเป้าหมายที่ G4 อยากจะได้มาเป็นสมาชิก G4 ฟุตบอลในการ กระชับมิตรปีหน้านะฮะ เขาจัดลีกเนาะ จะผมตั้งใจว่าอยากจะจัดลีกฟุตบอลละออนอายุบ่เกิน12 ปีให้เกิด ภายในอำเภอแม่ใจของเขาแต่จะได้สักกี่ทีมนั่นเดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามว่าภารกิจของเขาจะได้นักขนาดไหน แต่ผมแบ่งทีมให้เรียบร้อยนะครับของผอ.เป็นทีมสีแดงนะครับเนาะ วันนี้สีแดงเป็นตัวแทนของดงบุญนาค FC นะครับยกมือหน่อยครับ นะ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยขอบคุณผอ.ครับผม วันนี้เตรียมอย่างอุปกรณ์อย่างเรียบร้อย แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อมงคลครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นมงคลครับ
มงคลชื่อจริงกับชื่อเล่นก็มงคล โอเคครับ
ชื่อจริง ชื่อมงคลครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนันทิพัฒน์โยธาครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนภิสาที่ขาวชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ
แพมน้องแพม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภาคมลจินาเฟยชื่อเล่นชื่อแอลครับ
ชื่ออะไรนะฮะอีกทีนี่ช้าช้าชัดชัด
แล้วผมชื่อเด็กชายภาคมลจีนาเฟยชื่อเล่นชื่อแอลครับ
แอล ครูฟังหูเรื่องกับเดียวคือแอลนี่แหละ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรวิศสุพรรณทองชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ
พาม
ปาล์มครับ
ปาล์ม พามหรือปาล์ม
ปาล์มครับ
ผมชื่อเด็กชายธนพลคำลือชื่อเล่นชื่อกันครับ
กัน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธันวาคำอินชื่อเล่นชื่อธันวาครับ
ธันวา
ผมชื่อเด็กชายกิติพงษ์ยนนท์ชื่อเล่นชื่อเฟนครับ
ชื่ออะไรนะ
เฟนครับ
เฟนโอเค คนไหนที่ครูซื้อตัวมาทีมสีส้มนี่ใครครูซื้อตัวใครมาเนี่ย แนะนำตัวหน่อยครับฮะอันนี้เป็นแนะนำตัวเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุวิชาพันตาครับชื่อภูมิครับ
ผมแนะนำแล้ว สวัสดีครับชื่อจริงชื่อสรันพัฒน์บุญมาชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับ
ขอบคุณมากที่มาช่วยทีมสีส้มของครูครับนี่ โอเค ตบมือต้อนรับเพื่อนหน่อยเร็วดิพวกเรา นี่ฮะทีมนี้ครูซื้อตัวใครมาผมผู้รักษาประตูแนะนำตัวนะครับ
ชื่อพิรวัฒน์ทองเมย์ชื่อเล่นชื่อน้ำครับ
ชื่อน้ำโอเค นอกนั้นโอเคทีมเราครบเราซื้อประตูมา ฟังครูนะครับ ครูจะจัดการแข่งขันของเราคือ3ทีมพบกันหมด คู่แรก สีแดงเจอกับ สีฟ้ากับเขียว
ดงบุญนาค FC ครับ
ดงบุญนาค FC เจออันนี้ครู เรียกชื่อว่าเป็น หนองเล็งทราย FC ทีม A แล้วกัน นะครับ ของสีส้มคือทีม B นะหนองเล็งทราย พอดงบุญนาคเจอทีม A เสร็จ ดงบุญนาคพัก นะครับ หนองเล็งทรายทีม A จะได้เจอกับ ทีม B ต่อ แล้วก็พอแมตช์จบแมตช์ที่2หนองเล็งทรายทีม A พัก แล้วก็ดงบุญนาคจะมาเจอกับหนองเล็งทรายทีม B แมตช์ละ12นาทีพอโอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ทั้ง3ทีมจะได้เจอกัน เล่นทั้งหมด2แมตช์แมตช์ละ12นาที โอ้โห40ดูกำลังก่อน ถ้าพร้อมแล้วคู่แรกลงวอร์มเลยครับ ครูให้เวลาในการวอร์ม2นาทีพอเพราะเมื่อกี้เล่นด้วยกันละ โอเคครับเป็นการกระชับมิตรนะฮะเขาก็ซ้อมกันแบบง่ายๆสบายๆเป็นการจำบอลแล้วตอนนี้เขามีกล่องเชียร์มาตัวนะฮะ <laughs> นี่ครับโอ้โห อันนี้น้องๆดงบุญนาคมาเชียร์เพื่อนๆตัวนะฮะ นี่เดี๋ยวน้อยถ้าครูแข่งลีกนี่ต้องตัวไปเชียร์ทุกสนามนะ ตั้งเป้าไว้ครับว่าอยากจะจัดเป็นฟุตบอลลีกคือละออนนะฮะ โอ้โหเยี่ยมมากวอร์มรอเลย ระวังมดแห้งกันแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ